สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะให้ดูโปรเจกต์ที่แอดมิน ได้รับมอบหมายให้มารับผิดชอบในวันนี้นะครับ สำหรับ งานของแอดมินที่ได้รับมอบหมายมานะครับก็คือ ให้มาทำการ inspect แล้วก็ทำการติดตั้ง ชุด Rectify นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นชุด Rectify Diode Rectify แบบสามเฟสนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นชุด Rectify ที่จะ นำเอาไปใช้กับ Inverter นะครับใช้กับ Drive ซึ่งภายในตรงนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย Rectify สาม B สาม Bay ด้วยกันนะครับก็คือ Rectify A B แล้วก็ C ส่วนตัวนี้นะครับ Rectify C นะครับชุดนี้ก็ ถูกถอดไป ถูกยืมอะไหล่ไปใช้งานที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้น แอดมินก็จะต้องมาทำการติดตั้งตรงนี้นะครับติดตั้ง ไดโอดตรงนี้นะครับไดโอดโมดูลเพื่อให้ Rectify ชุดนี้ทำงานได้นะครับซึ่ง Rectify ชุดนี้ก็เป็นแบบสามเฟสนะครับก็จะประกอบไปด้วยไดโอดหกตัวด้วยกัน นะครับ อันนี้นะครับก็คือ ไดโอดนะครับอันนี้ไดโอด นะครับซึ่งเป็น ไดโอดขนาดใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เท่าๆกับซาลาเปาเลยนะครับ ตัวใหญ่ แล้วก็ ใช้ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ใช้ระบายความร้อนด้วยของเหลวนะครับตรงนี้ก็คือ heat sink ที่ใช้น้ำระบายความร้อนนะครับก็จะเป็นระบบ heat exchanger นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟิวส์นะครับ ฟิวส์ ส่วนด้านล่างนี่นะครับก็จะเป็น reactor นะครับก็เป็นตัวกรอง กรองสัญญาณนะครับกรองกระแสไฟฟ้าให้เรียบนะครับ กรองขยะ จาก ระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ ผ่าน busbar เข้ามานะครับซึ่งแต่ละเฟสก็จะมี busbar ตรงนี้นะครับ สามเฟส แล้วก็จะมี ซี ที ตัวนี้เป็นตัววัดกระแส จากนั้นนะครับก็จะมีฟิวส์นะครับอันนี้คือฟิวส์ นะครับ ฟิวส์ก่อนที่จะ ผ่านไดโอดแต่ละตัวนะครับแล้วก็จะมี micro switch นะครับเป็นตัว detect สถานะของฟิวส์นะครับถ้าฟิวส์ขาด ไอ indicator ตรงนี้ก็จะ โผล่ขึ้นมานะครับจะดันขึ้นมาแล้วก็จะมาดัน micro switch ตรงนี้ให้เปลี่ยนสถานะซึ่งสถานะของ micro switch ตรงนี้ก็จะไปรายงานผลให้กับ พี แอล ซี ว่าตอนนี้ฟิวส์ตัวไหนขาด นะครับ จากนั้นออกจากฟิวส์ก็จะ มาเข้ากับไดโอดนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ใช่ไหมเห็นว่าออกจากฟิวส์มาเนี่ยนะฮะจากฟิวส์มาก็จะเข้ากับไดโอด แล้วก็ออกจากไดโอดปุ๊บก็จะ มาเข้ากับ bus ดี ซี นะครับ busbar ดี ซี นะครับ ก็ จะ มี bus ไฟ busbar ดี ซี บวก แล้วก็ ดี ซี ลบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น busbar ไฟ ดี ซี ซึ่งแรงดันตรงนี้ก็ เก้าร้อยกว่าโวลต์ เพราะว่าระบบนี้นะครับเป็น three phase สองตัวขนานกันนะครับ แล้วก็ใช้หม้อแปลงที่มี phase shift ต่างกันนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับ มี สาม เฟส สองตัวขนานกัน แต่ว่า phase shift นะครับเขา ทำ ทำการ phase shift split phase ให้แคบลงนะครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาทางไฟฟ้าเหลือ หกสิบ องศาทางไฟฟ้าโดยหม้อแปลงนะครับ เพราะฉะนั้น output ที่ออกที่ busbar ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สิบสอง พัลส์นะครับ ปกติ three phase rectify หรือวงอ่า rectify แบบ สาม เฟสทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นแบบ หก พัลส์ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สิบสอง พัลส์ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ ประกอบการ control นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะมี power supply มี time delay มี Wago module นะครับ เพื่อที่จะ รับ input ของ อุปกรณ์ต่างๆ เช่นฟิวส์นะครับ สถานะของฟิวส์และอื่นๆ ส่งไปให้ พี แอล ซี นะครับ ส่วนตรงนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะมี power meter แล้วก็มีโวลต์ ดี ซี ส่วนตัวนี้นะครับก็ ค่อนข้างอาการหนักกว่าตัวที่แล้วนะครับ ก็คือ Rectify ทั้ง สาม bay นะครับ ทั้ง สาม โมดูล ก็ถูกยืมไปใช้หมดเลย ก็จะเหลือน็อตแล้วก็ busbar ไว้ให้ดูต่างหน้าในนี้นะครับ แล้วก็จะเหลือฟิวส์ไว้ให้ดูต่างหน้า ส่วนตัว Rectify ก็ถูกยืมไปใช้หมดเลย ส่วนอุปกรณ์ control อื่นๆนะครับ ก็ยังอยู่ครบ เพราะฉะนั้นงานของแอดมินก็คือทำการ inspect นะครับ ก็คือแต่ละชุดนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการ inspect ว่าไม่เกิดปัญหาลงกาว ไม่เกิดปัญหา short circuit นะครับ รวมถึง อื่นๆนะครับ ก่อนที่จะทำการ power up นะครับ ซึ่งเมื่อ power up เรียบร้อยนะครับ ไฟ ดี ซี ก็จะถูก นำมาใช้ จ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์ชุดนี้นะครับ ชุดไดของ เอ บี บี นี่นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ ก็ ถ่ายมาให้ดูกันนะครับว่า ในอุตสาหกรรมจริงๆนะครับ Rectify ที่ใช้นะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กๆ จิ๋วๆ อย่างที่เรารู้จักกันนะครับ ถ้า ในอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับ Rectify Diode จะตัวใหญ่มากนะครับ แต่ถ้าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปสเกลเล็กๆนะครับ เราก็จะเห็นตัวไดโอดตัวเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก แต่ตัวนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ตัวเท่ากับซาลาเปา ดังที่แอดมิน แสดงให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนโมดูลนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ สมบูรณ์นะครับ สภาพที่สมบูรณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ ไดโอดก็จะอยู่ครบนะครับ แล้วก็จะมีแผงกั้นเรียบร้อยลักษณะอย่างแบบนี้นะครับ สายน้ำสายลิควิดที่เอามาระบายความร้อนก็จะอยู่ครบนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียสำหรับท่านที่สนใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ